ความปะ เป็นไรเปล่า ความครับความ หันหัวกลับเลย
ส่งแผ่นหม้อไปแล้ว ไม่น่าขึ้นเลย
เออไม่น่าขึ้นไปเลย
ไม่น่าลองเล้ยย...
ได้นี่หมอตุ๊ดเด็ก
เออ
จะขึ้นได้ไปเก็บเห็ด
หักแขนก็งอ โอ้ยครับเนี่ย โอ้เนี่ย เป็นไงเมื่อกี้หวิวไหม
มีเทปมันไทยเหรอวะ